2 วิภาวีโพสต์อำลาฮุนไดหลังพลาดโควต้า V-League เริ่มต้นใหม่กับ Red Sparks วิภาวีสีทองนัก volleyball หญิงทีมชาติไทยโพสต์อำลาสโมสรฮุนไดฮิลสเตทหลังพลาดโควต้าเอเชีย V-League ฤดูกาล 2025-26 แต่ได้ทีมใหม่ Red Sparks รับช่วงต่อดูแลฟื้นฟูร่างกายต่อเนื่อง ความเคลื่อนไหวของสองวิภาวีสีทองนัก volleyball หญิงทีมชาติไทยที่ได้รับบาดเจ็บระหว่างเล่นให้กับฮุนไดฮิลสเตทแชมป์ลีกเกาหลีใต้ฤดูกาล 2024-25 ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความอำลาสโมสรอย่างเป็นทางการหลังจากทีมต้นสังกัดไม่เลือกใช้งานในโควต้านักกีฬาต่างชาติสำหรับฤดูกาลใหม่เนื่องจากยังอยู่ในช่วงพักฟื้นจากการผ่าตัดแม้จะไม่ได้ไปต่อกับฮุนไดแต่2ไม่ได้ถูกมองข้ามเมื่อ Red Sparks อีกหนึ่งทีมในศึกโคว V-League ตัดสินใจเลือกเธอเข้าร่วมทีมพร้อมรับช่วงดูแลต่อในช่วงฟื้นฟูร่างกายโดยหวังว่าจะฟิตทันลงสนามในฤดูกาล 2025-26 เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2568 วิภาวีได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวสุยพอยหนึ่งอำลาฮุนไดอย่างอบอุ่นว่าสำหรับวิภาวีสีทองเคยเป็นหนึ่งในนักกีฬาตัวหลักของทีมฮุนไดโดยช่วยทีมคว้าแชมป์ V-League ได้สำเร็จและได้รับการชื่นชมเรื่องความทุ่มเทและการปรับตัวในลีกอาชีพต่างประเทศแม้ต้องพักยาวกว่า 6 เดือนจากการผ่าตัดแต่ยังคงมีความหวังในการกลับมาลงสนามอีกครั้งภายใต้ต้นสังกัดใหม่ในฤดูกาลหน้า